เชิญชวนมาเที่ยวงานเกษตรสุรินทร์นะคะ มาชมมาช็อปมาชิม แล้วก็มาดูต้นไม้มาดูของในงานวันเกษตรว่ามีอะไรบ้าง
นี่ร้านเชฟอ้อยน้ำหอยใหญ่ๆ ชื่ออะไรครับ
ชื่อกีตาร์ครับ
ชื่อ Google ครับ
ต้นกล้าครับ
ตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหนแล้วเอ่ย สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยครับผมเจ้าขุนทองหุยฮาหุยฮาครับ ตอนนี้อยู่กับรายการขุนพากินครับ เนื่องจากผมเห็นคนลงในกลุ่มอาหารสุรินทร์นะว่ามีเชฟอ้อยนะครับมาสเตอร์เชฟนะครับมาที่งานเกษตรเทคโนนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปหาเชฟอ้อยกันนะ ก่อนที่จะไปหาเชฟอ้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็เดินดูบรรยากาศในงานแล้วกัน โอเคเนาะ ตามมาเลยครับป้า โอ้ สวัสดีครับ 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 มาพอดีเลย นี่เดี๋ยวให้ออกรายการด้วยเลย ชื่ออะไรครับ
ชื่อกีตาร์ครับ
ชื่อ Google ครับ
ต้นกล้าครับ
ตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหนแล้วเอ่ย
อยู่อยู่โรงเรียนหนองโตงครับ
ทำไมกลัวกล้องจังอ่ะ มีความสุขหน่อย เอ้า ดู ฮะ มีความสุขเหมือนเล่นดนตรี มันเล่นดนตรีเก่งมากนะ อยู่โรงเรียนอะไรครับ
น้องตรงครับ
อยู่โรงเรียนอะไรครับ
น้องตรงครับ
โอ้ มีว้าไหมอยากแจกว้าให้สาวๆไหม ชื่อ Facebook อะไร
กีตาร์มือสองครับ
กีตาร์มือซอ
ชื่อวินการบุญมีครับ
อะไรนะ
ชื่อวินการบุญมีครับภาษาอังกฤษครับ
อะไรนะ
ชื่อวินการบุญมีภาษาอังกฤษครับ
ชูวิน
ชวิชวินการครับ
ชวิน
ครับชวินการครับ
ชวินการ
ครับผม
กิตตินันครับ
อันนี้ Facebook ใช่ไหมโอ้แจกวาวให้สาวๆเลยเดี๋ยววันนี้จะเลี้ยงเลี้ยงอะไรดี เองเนี่ยช่วยถือครูไปเดินตามพี่เขาโอเคมาไปต่อ ไปอยู่หลังกล้องให้ออกแค่นี้เลยเดี๋ยวมันดัง <laughs> เดี๋ยวมันจะดัง มันจะถ่ายได้แค่โซนนี้แหละทุกคนเพราะว่าฝั่งทางนั้นน่ะเขาเปิดเพลงดังมากแล้วก็แคบมากเลยนะครับ ไปได้เลยครับ ไปไปได้เลยครับ ครับผม <laughs> เออเอาแกออกด้วย มันจะถ่ายได้เฉพาะโซนฝั่งทางนี้นะครับทุกคนเพราะว่าฝั่งทางนั้นน่ะผมไป survey มาแล้วมันเสียงดังมากลิขสิทธิ์เข้าก็ก็เลยไม่ได้ถ่ายฝั่งนั้นก็เลยเน้นมาฝั่งนี้ดีกว่า แต่ว่าเชฟอ้อยอยู่ทางนั้นยังไงผมก็จะไปหาเชฟอ้อยมาสเตอร์เชฟนะครับผมอ่ะทุกคนโซนนี้มันก็จะเป็นพวกต้นไม้หมดเลยนะโซนนี้เป็นต้นไม้หมดเลย อันนี้ชื่อร้านอะไรพี่ร้านนรินทร์นะครับมาจากจังหวัดอะไรครับผมโอ้มาจากมุกดาหารเลยนะครับอยู่กี่วันพี่
มายะมาย้ายมาจากอุบลครับ
อ๋อก็คือพี่ก็จะไปงานเกษตรจังหวัดอื่นเรื่อยๆงานเหมือนเหมือนสุรินทร์งานช้างเหมือนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ครับผม
ไปเลยนะก็ฝากร้านพี่กันด้วยไว้นะครับผมร้านนรินทร์นะครับกล้วยไม้สวยๆนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ
ครับ
โซนนี้เป็นโซนต้นไม้ทั้งหมดเลยนะครับส่วนโซนของกินก็จะอยู่ทางขวามือผมเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินเลยให้มันสมกับชื่อรายการขุนพากินไป ผมไปเจออ่าคนลงรูปเชฟในกลุ่มอาอาหารสุรินทร์นะครับ สวัสดีครับเชฟครับ ขออนุญาตนะครับ วันนี้มาอุดหนุนโดยตรงเลย โอเคครับ มีน้ำจิ้มมีอะไรไหมครับ ปกติผมไม่ค่อยทานแบบของของทะเลเพราะว่าผมท้องเสียง่าย อ่าได้เลยครับเชฟ อ่าเด็กๆมา อยากชิมไหมเข้ามาชิมได้เลย ใช้มือเลยเนาะ กีตาร์ไม่ต้องถ่ายตามพี่เขาก็ได้ เองครูเอาแค่เสียง <laughs> เหมือนตากล้องแบบมือโปร นี่ร้านเชฟอ้อยนะหอยใหญ่ๆ เดี๋ยวจะให้ตากล้องกับ ให้ตากล้องกับ
เอาน้ำเอาน้ำจิ้มราดแล้วก็แบบ
อ๋อ
ซดได้เลยลูก
ไม่ นี่มีตั้งเยอะแยะ อืมแซ่บบ่ เนี่ยเกิดมาเพิ่งเคยเห็นครับทุกคน ราดแล้วก็กินได้เลย อ่ะตัวเล็ก แซ่บบอ อืม ใครอยากมากินหอยแครงไซส์ใหญ่ๆก็มาที่ร้านเชฟอ้อยได้นะ อยู่ที่งานเกษตรเทคโนสุรินทร์นะครับ มันสิบวันอ่ะ อันนี้มันเลยมาสี่วันแล้วเนาะ
เชิญชวนมาเที่ยวงานเกษตรสุรินทร์นะคะ มาชมมาช็อปมาชิม แล้วก็มาดูต้นไม้มาดูของในงานวันเกษตรว่ามีอะไรบ้าง จากวันนี้ถึงวันที่สองนะคะ
อืม
มีอาหารอร่อยหลาย ๆ ร้านเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ฝากร้านได้เลยครับเชฟครับอ่า
เอ่อ
ช่องทางการติดตาม
ร้านเชฟอ้อยนะคะ ณ สถานี หอยใหญ่
อ่า
ก็ เฟซบุ๊ก ร้านชามเลยค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณรายการขุนพากินนะคะ ขอบคุณด้วย
<laughs> ครับ ครับผมตอนนี้ผมอยู่งานเกษตรเทคโนนะครับ ตอนนี้อยู่ร้านลูกชิ้นร้านลูกชิ้นอะไรไม่รู้อ่ะผมรู้จักผมก็เลยมาถ่ายให้นะครับ ชื่อร้านอะไรครับ
ชื่อร้านเป็นร้านของคณะการจัดการครับผม
อ่า ร้านคณะการจัดการ
ใช่ครับไส้กรอกของบริษัทเบทาโกครับที่ร่วมทำ เอ็ม โอ ยู ด้วยกัน
อ่าเขาสนับสนุนใช่ไหม
อ่าเป็นการ ใช่ครับเป็นการแบ่งกำไรให้นักศึกษาครับผม
โอเค เดี๋ยวจะขอชิม นี่นะครับขุนพากิน ลุย
เป็นไงครับ
อืม เหนียวมาก ล้อเล่น เด็กทอดเองนะฮะ ล้อเล่น อร่อย
ด้านหลัง
อีกคำหนึ่งลุย ร้อน
อ่ะชื่อร้านอะไรนะครับ
อ่าอันนี้
อีกที่หนึ่ง
จะเป็นบูธของสโมสโมสรนักศึกษาของคณะการจัดการเนาะ
ใช่ครับ ของคณะการจัดการ ครับผม
อ่ะเดี๋ยวให้นายกท่านนายกสโมเขาแนะนำดีกว่า
อ่าเป็นแนะนำเกี่ยวกับร้านใช่ไหมคะ อันนี้เป็นของเบทาโกคือเบทาโก มาลงทุนเพื่อเป็นกิจกรรมให้กับนักศึกษา เพื่อหากำไรให้กับนักศึกษา ซึ่งสโมของเราสนใจก็เลยนำเบทาโกมาขายเพื่อเพิ่มกำไรให้กับสโมสรของเราค่ะ แล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมากินไส้กรอกเบทาโกที่เป็นลูกชิ้นอร่อยอร่อยใช่ไหมคะ อร่อยมากค่ะ อยากจะเชิญชวนทุกคนมาบูธคณะเทคโนโลยีการจัดการ อยู่ทางซอยเล็ก ๆ เดินเข้ามา ถ้าเดินมาจากทางจากที่เหนือก็จะอยู่ทางด้านขวามือ ถ้าเดินมาจากทางทิศใต้ก็จะเป็นทางด้านซ้ายมือค่ะ
โอเคครับสำหรับวันนี้ขุนพากินไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ